โอเค สวัสดีทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunscreen วันนี้ใน Dead by Daylight เรามี Challenge ให้กับตัวเองก็คือ เราจะมาใช้ perk ที่ใช้แล้วเหนื่อย ก็คือใช้แล้วติดสถานะ Exhaust perk แรกที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ Dramaturgy นะ ใครที่ยังไม่รู้ความสามารถก็คืออ่านเอาเลย <laughs> โอเค จะเป็นยังไงนั้น ไปดูในเกมเลย แลมเกนแลนปั่นไฟเอ้ยมือมันคุมเครื่อง อีก
ไอ้เหี้ยไม่มีคนไปช่วยเพื่อนหน่อย
มึงกูติดอยู่ในนี้
ฉันกำลัง เร่งเครื่อง
มึงกูตายอยู่ในนี้
แต่คนไปช่วยเขาว่าช้า กู นั่นเอง ตูดตูดตูด
มึงกูโดนละ
อย่ามาชั้นสอง
ได้ เดี๋ยวกูจะไปตู้กับมันในประตูมิติ
เออแล้ว อีนี่ปั่นเก่งมากคนที่อี ชื่อจีน
เฮ้ยบางโหลากมาเครื่องเหรอ
อืม
I don't know นะ I'm sorry มึงอยู่ไหนอะ
กูออกมาแล้ว เนี่ยดูดเลือดกูช่ำ
Bye bitch เอาไปแดก
ว้าย
อีปามกูตายแน่เลยอ่ะ
มึงใจเย็นก่อน
อีปามช่วยกูด้วยกูไม่ไหวแล้ว
โอ้ my god
มึงช่วยด้วย ยังอยู่เลยค่ะ ยังอยู่เลย
เวละ แล้ว
กูว่ามันน่าจะตรงดิ่งเลยนะ
แหมประตูอีนี่ประตูทำปีรายอุ้ยโทษ
<laughs>
<laughs>
ก็คือ
ก็คือความอดทนอะ เป็นสูง
จะแขวนยัง
ขนาดแล้วไปแล้ววิ่งบ้าไปแล้ว เอ้าแล้วเพื่อนปั่นไม่เสร็จสักคนเลยอย่างงี้อุ้ย มึงมันเฝ้า
มันเฝ้าแน่เลย
เฝ้าไม่ต้องมามึงไม่ต้องมา
อีพี่สาวชาวจีนอยู่นี่แล้วเนี่ย
อยู่น่าจะสองคนละ มึงกูปล่อยตาละ
เอา
แหม ออกไปวิ่งเล่นก็ดีอย่าเพิ่งออกอยู่
มึงกูติดโนวันจ้ะ
โอ้
<laughs> มาเกมเริ่มละ ที่ตรงนี้อ้อมก่อนนี้เคยเป็นของฉันจ้ะ
เออเรียบร้อยแล้ว
โอ้หน้ากูเลย
เออพวกมึงอยู่ด้วยกันหมดเลยค่ะ ซุปเปอร์ไซเลย
มันไล่ล่ากูหรือเปล่ากูน้าดูให้ด้วยนะ
มึงมันมาทางกูจ้า
ทางมึงก็แย่ละ
โอเค สุภชัยเอ้าไม่ช่วยเพื่อนแล้วเหรอ
ซ้ำตา มึงจะซ้ำเพื่อ มึงจะซ้ำคนเดิมเพื่อ พาเข้าจังเกิลจิม ก็ปามาสิจ๋า ก็มาดิส ไอ้พวกหัวโปก มาเลยครับไอ้พวกหัวโปก
อืมจะปั่นจากก่อนเลย
อุ้ยโดนได้ไงอ่ะ อีปามกูขีดแล้วนะ
เวอร์มาก
ไอ้ปามจริงๆอีเวนกูบอกแล้ว
ถ้ากูไม่โดนก่อนนะรู้สึกว่ามันอยู่รัศมีกูน่ะ
มันอยู่รัศมีกูด้วยจ้ะ Bye bitch
เดินตามหาประตูละ
โอเคเลิศ มึงกูโดนแล้ว
เวละอยู่ไกลประตูเลยกู
Bye bitch I'm gone I'm gone
เฮ้ยมีเพื่อนเปิดประตูอยู่
Surprise, motherfucker.
มึงมันเจอกู อีปามกูลงมาเจอมันพอดีอ่ะ
เอา
ประตูอยู่ไหนวะ
มาจีมาจี
มึงมันมาเอาขวานแล้วไหนประตู
แถวที่กู ถูกแขวนอ่ะเปิดอยู่เรื่อยๆอ่ะ
มันไปเก็บอาวุธลับ เคเจอละกรึ๊ด หา YouTube อีกิกิจุกบนเสาก่อน
ของจริตอะ จริต จริตอินเธอ
ขอหนึ่งเครื่อง
อุ้มหน่อยขอบคุณค่ะ ฮิวได้บอบอได้เหรอ
ทำไมฟักทองบางอันมันทำให้เราแบบวิ่งช้าวะ Killer อย่าตามกูมานะ
เออของ
อีปาม killer ตามกูไปในมิติจ้ะ เพื่อนหนีไป ป้าเดี๋ยวกูจุกเอง อีปาม แล้วมึงอยู่ตรงนี้ <laughs> มึง killer ตามกูอยู่
โอ้
โอ้ย โอเคมันตามกู ถ้าตามกูได้อยู่
โอเคอ่ะ
เอาไปกินจ้า
จุกประมาณอีกจุกอีกสามเครื่อง แต่กูวิ่งเตะบอลฉ่ำไอ้วิ่งเตะฟักทองฉ่
หุยมึงมันปล่อยผี มึงกูล้มมันปล่อยผี
ำอึ่งไข่ อ้าวมีคนช่วยแล้วเหรอวิ่งมาทำไม
อึ่ง มี คืออึ่งไข่จริง
ฉันช่วยเพื่อนเอง
Bye bitch
เจอมึงเหรอ
เออมันตามเข้ามาในมิติ อีปาระวังนะเดี๋ยวมันโผล่มา
เออเออเออ
อีปามึงไปไหนนะ
ก็มาเตะฟักทองไงน่ะ
มันหายไปไหนวะ
มันตามเพื่อนอยู่ อยู่ปะ
มันตามเพื่อนไปไหนมิติไหนอะมึงอยู่ไหน อีปามันเจอกูจ้า
เพื่อนไปช่วยยังวะ
มันปล่อยปี จ้ามึงเก่งมากมึงมันปล่อยผีรัวเลยอะ เอามันเจอเพื่อนว่ะ
เอาแล้วแล้วเพื่อนอยู่ไม่ไกลกูเท่าไหร่ อ๋อ
อีกคนช่วยแล้วกันเนาะกูจะได้ปั่น
วิมาด้วยกันเลยอ่ะสองคนน่ะ
เอา
กูก็จะเตะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
เฮ้ย มันอยู่แถวนี้
เปิดตูแล้วไม่รู้แล้วไม่รับรู้
ฉันไปด้วย มึงมันเจอกูนะ อีปามึงเปิดคนละประตูกับกู บล็อกกะลีบล็อกกะลีเพื่อน
แต่ประตู แล้วทำไมมัน วิ่งกับมึงอ่ะกูอยู่ข้างหลังเนี่ย
บล็อกกะลี่เพื่อน โอเคไป เออ <laughs> ยอชาม